มาแล้วนะครับกับรถ BMW รุ่นใหม่เลยครับ สองสองศูนย์ Gran Coupe M Sport รหัสตัวถัง F เจ็ดสิบสี่ นะครับนี่ครับ วันนี้พามาชมแบบตอนค่ำๆนะครับ จะได้เห็นไฟของตัวรถ จะเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟทรงใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตัว Iconic Grille เนี่ยมีไฟรอบๆอยู่แบบนี้นะครับ ทำให้เวลาเราขับไปไหนมาไหนเนี่ยกลางคืนจะสวยงามมากๆมีไฟหน้ามี Accent Light ตรงนี้ครับ เป็นสีน้ำเงิน ล้อเองนะครับก็ตัวนี้เป็น M Sport Package Pro นะครับ ตัวล้อเองเนี่ยคือแต่งมาเรียบร้อย แล้วก็มีคาลิปเปอร์สีแดงครับ อืม เห็นไหมครับ ตัวรถเนี่ยครับก็จะเป็นทรงคูเป้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายต้องบอกว่าไฟท้ายสวยมากๆนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่เลย ส่วนด้านท้ายเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีสปอยเลอร์นะครับ อยู่ตรงนี้ด้วย เนื่องจากเป็น M Sport Package Pro นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับ เบาะจะเป็นสี Two Tone นะครับ ที่วางแก้ว นี่แล้วก็ตัว ยู เอส บี ซี นะครับ ช่องชาร์จสองช่องเลย มาดูภายในนะครับ นี่จะเห็นตอนเปิดมานะครับ จะเห็นเลยว่าเป็นกระจกแบบไร้ขอบ ลำโพงนะครับ เป็นของ Harman Kardon จะมีไฟนะครับ เรืองแสงอยู่ด้วยนะครับ นี่จะเป็นคอนโซลหน้านะครับ ที่ออกแบบมาใหม่ จะเห็นหน้าจอนะครับ โค้งนะครับ เข้าหาตัวผู้ขับเล็กน้อยนะครับ ไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับ พวงมาลัย Multifunction นี่ครับ นี่เป็นคอนโซลกลางนะครับ control พวกเกียร์นะครับ ที่วางแก้วแล้วก็ ยู เอส บี ซี ให้สองช่อง นี่ที่สำคัญนะครับ มีตัว Panoramic Glass Roof นะครับ ตอนนี้ลองเปิดดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ เปิดยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ แล้วถ้ามีสองตอนแบบนี้นะครับ คือเราก็สามารถเปิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลย เปิดซันรูฟได้ด้วย โอ้ ข้างล่างนะครับ มีไฟ M Sport นะครับ ก็ยังไงนะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถมาลองขับได้ที่ศูนย์ BMW Nithiboon นะครับ ราคาของตัวรถเนี่ย สองจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทครับผม